สวัสดีเด้อเพื่อนๆทุกคนฉันวิ่งไล่สไตล์นักวิ่งห้วยแถลง นั่นเด้ มาเพื่อนๆวันนี้ มาซ่อมพัดลมกัน มีงานพัดลมเข้ามาหลายตัวเลยเอาจากตัวหนึงก่อนมาดูที่มันเป็นยังไงอาการ ยี่ห้อ ฮานาบิชิ เพื่อนบ้านเขาบอกว่า มันหมุน ปกตินั่นแหละแต่ว่ามันมีเสียงดังคลอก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  จะเป็นอายว่างั้น ขนาดสิบหกนิ้วเด้อนี่ ดูรายละเอียดก่อนดู เอช เอฟ เอ บี หนึ่งหก ดี แรงดันไฟฟ้าสองร้อยยี่สิบโวลต์ห้าสิบเฮิรตซ์ กำลังไฟฟ้า ห้าสิบวัตต์ นี่รายละเอียดเอาประมาณนี้เนาะ ลองฟังเสียงดูก่อนมันดังแรงปานไรหรือดังแบบไหน จะได้ซ่อมถูกเอาเสียบเด้อไฟเสียบปับเปิดสวิตช์ เปาะเบอร์หนึ่งเปิดเบอร์หนึ่งก่อนฟังเด้อ อืม จีไม่หมุนเลยไหมล่ะติดเลยเห็นไหมล่ะ เบอร์สองที่ ดังคือจิพังนี่ แบบนี้ถ้าใช้ไปนานๆนี่ มอเตอร์ไหมเด้อถ้าของเพื่อนๆมีก็อย่าไปฝืนใช้ ถ้าไม่มีความรู้ก็ยกหาช่างขออนุญาตลือก่อน มาดูกันฟุบ เอาไว้ เรือเอางี้แหละ วาบ ถอดเลย ตรงนี้เรือเองเด้อ ง่ายๆเองดอก ดึงมาเลยเรือดึงมา วาง แค่ควงน้อยงัด ตัวนี้ไม่มีไม่มีน็อตดอก งัดแล้วก็ดึงปรัดรุดเลย สีแช็ก วับ ล่มลงไง ดูที่มันเป็นไอ โยกดูแกนด้วย แกนมันโยกขึ้นโยกขึ้นโยกลงได้อย่างงี้ใช้ไม่ได้ดอก ฟับ ฟุบฟับ ตีสลักก่อน เล็กทรงนี่ ปัก สลักล็อกใบพัด ตอนเนี้ย แกนมันหลวมมันโยกขึ้นโยกลงได้ ค่อยๆเอา ยังไงพอจะได้ค่าก๋วยเตี๋ยวขัวไก่เด้ เช็ดดูดินี่ เรียบร้อยเลยนี่ เป็นขันบันไดเลยบึกบึกบึกแกนเสีย ต้องหาแกนมาเปลี่ยนเด้ แกนใช้ไม่ได้แล้ว นี่แหละตัวปัญหาที่ถ้ามันเกิดเสียงดัง ถ้าแบบนี้เปลี่ยนแกนเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนบูทหลังดา เอาเดี๋ยวหาของก่อน นี่แกนได้มาแล้ว มันมีแยกขายเด้อเพื่อนเด้อไม่ต้องเปลี่ยนทางไหนนี่ดอก ซื้อเฉพาะแกนก็มี ขนาดสิบหกนิ้วบอกเขา ถ้าทางที่ดีก็เอาตัวอย่างไปเทียบเด้อ ตลับเม็ดนี่วัดไว้ก่อน วัดความยาว เห็นที่วัดไว้ก่อนเด้อ วัดไว้วัดข้างหลัง วัดไว้แล้วก็นี่ต้องปอกใส่ แมป ตีเลย รุดล่ะ นะ ตีแกนออกมาเลยก็เทียบอีกทีหนึ่ง มับ จะได้ เทียบให้มันความยาวเท่ากันเด้อ ใส่เลยไม่ยากหรอก ฟับ ฟับ เคาะลง นะ เคาะลงนี่ เคาะลงไปเลย ตีเขาเอาอันเด้ ไม่มีเครื่องอัดเครื่องเอิดอ้ายหรอก วัดดูอีกที่หนึ่งก่อน วัดให้มันเท่ากับของเก่าแหละ ที่ ก่อนจะตีออกกันมันยาวเท่าไหร่ อ่ะพอดีละ เรียบร้อย เสร็จ เดี๋ยวประกอบ โอ้เปลี่ยนบูทหลังก่อนแกนข้างหลังมันเสีย เปลี่ยนบูทหลังก่อนเนี่ย บูทตัวที่มัน ดังเนี่ยตัวนี้มันเสีย ตอนออกไม่ยากหรอก งัดเลยมาบ เนี่ย ดูเลย ทิ้งเลยนี่บูท ตัวที่มีปัญหาเหมือนกันหลวมเนี่ย ทิ้ง อันนี้ซับน้ำมันเด้อสักกลาดเนี่ย เว้นล็อกนี่ใช้ตัวเก่าได้ อืม สักกลาดตัวเก่าใส่ฟับ น้ำมันหยอดตามอีกพอประมาณ ว้าบ ตัวช่วยของเราซื้อมาไว้สำรองอ่ะเด้ ฟ้าบ แวบ ใส่ดูก่อนเพื่อความชัวร์ฟับปิ้วปิ้วปิ้ว แปดมิลเด้อนี่ บูทตัวนี้ บูทแปดมิล แล้วก็ใส่ลงไปคืน แวบ แน่นแร่ นี่ แน่นปึ๊กเลย อย่าให้บูทตรงนี้มันดิ้นเด้อล่ะ ถ้าดิ้นไม่ได้ ดิ้นนี่เวลาใช้ งานไปมันจะดัง อย่าให้มันดิ้นตีล็อกให้แน่น ประกอบมันได้ที่นี่ เดี๋ยวค่อยหยอดน้ำมัน แกน ฟับ ฟีบ ถอดยังไงก็ใส่งั้นแหละ ใส่แหวนรองจักนิดนึง ใส่แหวนรองจักสองตัวเด้ อย่างบาง สองสามตัวก็ได้ใส่ไปก่อน ปรับระยะดูก่อน ถ้าไม่ถ้ามันไม่ได้แล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาออก ปรับหาเอา ค่อยๆใจเย็น ตามสูตร ลื่นปรึด โอเค จะได้ เอาออกมาหยอดน้ำมันแกนิดนึง ฟอบ หยอดน้ำมันแกนิดนึงอันเด้ แฟบ หัวท้ายเลยหยอด เอาจริง เอาจริงเด้อ ใส่เลย ทำเอาอย่างนี้แหละ ไม่ต้องรีบร้อน ให้แต่ว่า มีงานไม่ทำ วันหยุดรับจ็อบลาก็ไปทำงานประจำเป็นพนักงานบริษัทเด้ มนุษย์เงินเดือนว่างั้นเถอะ อันนี้ก็คือ งานจอบ อ่าตอกตอก ตามสูตร ให้แกนมันได้ center กลางพอดีเด้หมุนเด้อ รีแจ๋วขยับนิดนึงเด้อเพื่อนเอ้ย อย่าให้มันตึงเลยทีเดียวตึงเลยไม่ได้ดอก ตึงเลยเดี๋ยวก็ บูทจะไหมมันต้องมีขยับนิดนึงอ่านี่ลื่นเลยเห็นไหมล่ะ โอเค ประกอบเลย เดี๋ยวจะได้มาลองดูกันเด้ หลังจากเปลี่ยนบูทไปแล้วเนี่ยมันจะเงียบไหมมันจะหายดังไหมล่ะ หรือมันจะดังแรงกว่าเดิมหรือจะดังแรงกว่าเก่า ขออนุญาตประกอบก่อนเพื่อนเลย อืม เร็วเลย ฟิว ปุ๊บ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  เรียบร้อย มันจะดังคือตอนแรกไหม ถ้าไม่ดังก็ค่อย สรุปปัญหากัน เอา สาย ให้แน่นๆเด้อตัวนี้ก็ อ่ะแน่นละ จิตรอยมือรอยตีนนิดนิดนึง เพื่อความสวยงาม ตามสเต็ป อ่ะมาลองดูกันเด้ทีนี้ ไอ้ ฝาหลังนี่เดี๋ยวขอบเอาเองดอก ลองดูก่อน เสียบ ปับ เปิดไฟ เปิด เปิดเบอร์หนึ่ง หมุนแล้ว เหยียบเลยไหมเนาะ หลังด้วยดิ เงียบเลยเบอร์สอง กักกกกึกละ สาม ดังจริงเลยได้ ซ้ายก็ได้ แรงเลย ปิด ซ้ายก็ได้ หนึ่งสองสามใช้ได้ปกติแรงเลย ไม่ดังละ มาสรุปปัญหากัน พัดลมมีเสียงดังกรอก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  สาเหตุ แกนกระบูด ตัวหลังเสียก็ต้องเปลี่ยนคู่กันเลย อย่าไปเปลี่ยนเฉพาะแกนเด้อถ้ามันเสียแบบนี้ ถ้าแกนตัวหลังเสียก็เปลี่ยนบูชดาถ้าตัวหน้าเสีย ก็เปลี่ยนบูชดา แต่เครื่องนี้ ตัวหลังเสียก็เปลี่ยนแกนเป็นบูช เปิดหนึ่งสองสามลองแรงปกติ เงียบเลยไม่ดังแล้ว นี่แหละคือสาเหตุที่มันมีเสียงดังก็มีความรู้ มาแชร์มาแบ่งปันกันไปเด้สำหรับเพื่อนๆทุกคนที่เขามารับชม ก็ขอให้ อย่าเจ็บ อย่าจน โชคดีมีเงินใช้ทั่วหน้า เป็นเศรษฐีพันล้านกันทุกๆคนเด้อ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามเป็นกำลังใจให้เด้ ท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับสวัสดีครับ